สวัสดีครับ วันนี้ จะได้มาพูดคุยถึงเรื่อง การฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับในกรณีที่ กรมที่ดินเนี่ยนะครับมีการ เพิกถอนโฉนดที่ดิน ซึ่ง ที่เป็นข่าวเมื่อเร็วนี้ก็คือกรณีของอัลไพน์ ว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้บ้างผมคิดว่าการได้มาพูดคุยในเรื่องกรณีนี้ก็จะเป็นประโยชน์ครับ เพราะว่า เหตุการณ์ที่ กรมที่ดิน ได้เคยออกโฉนดที่ดินไปแล้วแต่ต่อมา ก็มีการเพิกถอนโฉนดที่ดินดังกล่าว ซึ่งแน่นอนที่สุดครับว่า กรณีเช่นนี้ก็ย่อมมีผลกระทบนะครับ นะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นแรกที่อยากจะได้นำเรียนก่อนก็คือว่า เกี่ยวกับสถานะของโฉนดที่ดิน การที่เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยนะครับหรือกรมที่ดินเนี่ยนะครับได้ ใช้อำนาจ ตามกฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับ ออกโฉนด ที่ดินให้กับประชาชน นะครับซึ่งก็เป็นการก่อให้เกิดสิทธิ ของประชาชนในโฉนดที่ดินนั้น นะครับก็ต้องถือว่า เป็นกรณีที่ นะครับเจ้าหน้าที่ ได้ใช้อำนาจตามกฎหมาย นะครับสร้างนิติสัมพันธ์ นะครับให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นระหว่างใครกับใครครับก็ระหว่างกรมที่ดิน กับประชาชน ที่ได้รับเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดนั้นไป นะครับ การออกโฉนดที่ดินเนี่ยจึง ถือได้ว่าเป็นการ ออกคำสั่งทางปกครองลักษณะหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น โฉนดที่ดินเนี่ย ถ้าพิจารณาไปแล้วสถานะของมันก็ถือเป็น คำสั่งทางปกครองลักษณะหนึ่ง นะครับเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ ระหว่าง นะครับ บุคคลสองฝ่ายคือหน่วยงานของรัฐกับประชาชน เมื่อโฉนดที่ดินเนี่ยนะครับเป็น คำสั่งทางปกครองมีสถานะเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับ ดังนั้นการที่กรมที่ดินหรือเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจของกรมที่ดินเนี่ย จะเพิกถอน โฉนดที่ดิน ได้เนี่ย ก็ต้องมีการปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางปกครอง หรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็คือ กฎหมายในกฎหมายเฉพาะในส่วนของกรมที่ดินเอง นะครับแต่ว่าก็ทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปตาม หลักกฎหมายปกครองคือพรบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ครับ ประการที่2ที่อยากจะ นำมาพูดคุยก็คือว่าสิทธิของ ประชาชนที่เป็นเจ้าของโฉนด นะครับ เมื่อ ถูกเพิกถอนโฉนดที่ดินจะมีสิทธิอย่างไรได้บ้าง จะ สามารถนำ กรณีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับ ผมต้องขอเรียนว่า พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง ปีพ.ศ. 2542 เนี่ยนะครับได้บัญญัติไว้ชัดเจนนะครับว่า ในกรณีที่ นะครับ ประชาชนเนี่ยนะครับ ได้รับความเดือดร้อน หรือความเสียหาย อันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ จากการกระทำ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ แล้วก็ ความเสียหายเช่นนั้นเนี่ยมันจะได้รับการเยียวยาหรือแก้ไขได้ จะต้องมีคำบังคับหรือคำพิพากษาของศาลปกครองเนี่ยนะครับ ผู้นั้น ก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ดังนั้นในกรณีเนี้ย ถ้าประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของโฉนด ในที่ดิน ของอัลไพน์หรือที่เกี่ยวเนื่องกันครับบริษัทอัลไพน์เนี่ย นะครับ ได้ถูกเพิกถอนโฉนดที่ดิน นะครับ และประชาชนเห็นว่าการเพิกถอนโฉนดที่ดินนั้นเนี่ย นะ ทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับ ก็ย่อมมีสิทธิ นะครับมาฟ้องคดีต่อศาลปกครอง อันนี้เป็นประการที่2ในเรื่องสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับ ประการที่3ก็มีประเด็นที่ต้องพิจารณาต่อไปว่า จะฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ได้ในข้อหาอะไรบ้าง นะครับ แน่นอนที่สุดครับประชาชนหรือผู้ฟ้องคดีเนี่ย จะสามารถนำกรณีนี้ มาฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ใน2ข้อหาครับ ในข้อหาแรกก็คือการฟ้องว่า กรมที่ดินเนี่ย หรือเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเนี่ยนะครับ มีการกระทำโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย นะที่ออกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดิน ของ ประชาชนหรือของผู้ฟ้องคดี เนื่องจาก ผู้ฟ้องคดีเนี่ย นะครับได้ซื้อที่ดิน ผืนนั้นมาเนี่ย นะครับโดยสุจริตโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นก็ จึงมาฟ้องต่อศาลได้ในข้อหาที่1นี่แล้วก็ สามารถที่จะมีคำขอ ให้ศาลเนี่ยสั่ง ให้กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอน นะครับ คำสั่ง ให้ศาลเนี่ยสั่งเพิกถอนคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินได้อันนี้เป็นคำขอนะครับแต่ว่าศาลจะวินิจฉัยยังไงเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป ข้อหาที่2ที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยสามารถที่จะหยิบยกขึ้นมาฟ้องได้ก็คือ ฟ้องว่า นะครับกรมที่ดินเนี่ยกระทำละเมิด นะครับ นะหรือมีความรับผิดอย่างอื่นเนี่ยในการที่ นะครับ ไปเพิกถอนโฉนดที่ดิน ทำให้ผู้ฟ้องคดี หรือผู้ประชาชนได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีคำขอ นะครับขอให้ศาลสั่ง นะครับให้กรมที่ดินเนี่ย ชดใช้สินไหมหรือชดใช้ค่าเสียหาย ตามที่เป็นจริง แก่ผู้ฟ้องคดี นะครับจะเห็นได้ไหมครับว่าในกรณีนี้ มีความชัดเจนว่าหรือจริงๆไม่ใช่เฉพาะที่ดินอัลไพน์นะครับในกรณีอื่นก็เช่นเดียวกันเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์การเพิกถอนโฉนดที่ดิน นะซึ่งประชาชนเนี่ยได้รับมาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือโดยสุจริตเนี่ย นะเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ใน2ข้อหา ดังที่ผมกล่าวแล้วคือฟ้องให้เพิกถอน นะครับคำสั่งที่เพิกถอนโฉนด ฟ้อง เรียกค่าเสียหายนะครับจากการที่ไปเพิกถอนโฉนดที่ดินนะครับ ประการที่3เนี่ยนะครับหลังจากที่ ได้ทราบถึงสิทธิฟ้องคดีต่อศาลแล้ว รวมถึงได้ทราบ ถึงประเด็นที่จะฟ้องนะว่าจะฟ้องในข้อหาอะไรได้บ้างแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับผมต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนว่าในกฎหมาย พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองเนี่ยนะครับ แม้ว่า ผมได้พูดถึงสิทธิฟ้องคดี นะว่าจะฟ้องมีสิทธิฟ้องคดีละต่อศาลปกครองละและจะฟ้องข้อหา1ข้อหา2ได้แล้ว อย่างไรก็ตามกฎหมายเขา มีบัญญัติไว้ต่อนะครับว่า ในกรณีการนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ย นะครับ ถ้าในเรื่องที่จะนำมาฟ้องเนี่ยนะครับ มีกฎหมาย นะครับบัญญัติไว้กฎหมายเฉพาะบัญญัติไว้ว่าการที่จะนำมาคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยนะ กฎหมายได้บัญญัติไว้ว่าจะต้องไป ดำเนินการขั้นตอนการเยียวยาอื่นๆเสียก่อน นะเช่นบอกว่า ในกรณีอย่างเงี้ยถ้ามีกฎหมายบอกว่า เมื่อได้รับ กรณีที่มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดเนี่ย จะต้องไป อุทธรณ์ นะต่อกรมที่ดินเสียก่อนเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปปฏิบัติเสียก่อน ถึงจะนำมาฟ้องได้ นั่นก็คือต้องไปยื่นอุทธรณ์หรือแม้แต่ในเรื่องอื่นๆนะครับเช่นเรื่องคำสั่งไล่ออกก็จะมีกฎหมายบอกว่าจะต้องไปอุทธรณ์ต่อผู้ออกคำสั่งก่อนหรืออุทธรณ์ต่อใครต่อคณะกรรมการชุดใดเสียก่อน จึงจะนำมาฟ้องคดีต่อศาลได้ นะกรณีเช่นนี้ก็ต้องไปปฏิบัตินะครับซึ่งผมก็ได้เข้าไปดูแล้วส่วนหนึ่งนะครับว่า ในการฟ้องคดี ต่อศาลปกครองเนี่ยคือให้เพิกถอนคำสั่ง เพิกถอนโฉนดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ย นะครับมันมีในพรบวิธีปฏิบัติราชการปกครองเนี่ย นะซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายแม้จะเป็นกฎหมายทั่วไปเนี่ยแต่ก็มีหลักการวางไว้ว่า ถ้ากรณีที่ไม่มีกฎหมายอื่นนะก็ต้องถือปฏิบัติถ้าเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ยถ้ามีการเพิกถอนเนี่ย ต้องถือปฏิบัติ นะครับ ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการปกครองคือจะต้องไป อุทธรณ์ นะไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งตัวเนี้ย นะครับต่อผู้ออกคำสั่งก่อน ในกรณีเช่นนี้ ถ้าเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ย ของเขตท้องที่ไหนเป็นผู้ออกคำสั่ง นะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็จะต้องไปอุทธรณ์ก่อน นะไปโต้แย้งว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไร นะครับไปโต้แย้งนะซึ่งโดยหลักการแล้วเขาบอกว่าต้องไปโต้แย้งภายใน15วัน นะอันนี้ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งว่า ในคำสั่งที่แจ้งมายังผู้ฟ้องเนี่ยนะว่า กรมที่ดินเนี่ยหรือเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยได้เพิกถอนโฉนดที่ดินของท่านแล้วเนี่ยนะครับได้บอกมาด้วยไหม ว่าให้ไปใช้สิทธิอุทธรณ์ภายในกี่วัน ไปอุทธรณ์ต่อใคร นะถ้ากรณีเช่นนี้เนี่ยในคำสั่งที่แจ้งมาเนี่ยครับไม่ได้บอก นะไอ้ระยะเวลาที่จะไปอุทธรณ์เนี่ยเขาก็ขยายให้ครับกฎหมายเขียนไว้เลยว่าก็ขยายไปเป็น1ปี นะนับแต่วันที่ไม่ได้แจ้งนับวันที่ไม่ได้แจ้งคำสั่งเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทางผู้ฟ้องคดีในกรณีนี้ นะในการฟ้องข้อหาแรกเนี่ยนะครับก็จำเป็นครับที่ต้องไปโต้แย้งก่อน นะกับเจ้าพนักงานที่ดินว่าไอ้ที่ท่านออก คำสั่งเพิกถอนมาเนี่ยไม่ชอบนะ ทีนี้เมื่อไปโต้แย้งแล้วเนี่ย นะกฎหมายก็มีเขียนบอกไว้นะครับไม่ใช่โต้แย้งแล้วก็เขาก็ไปเก็บดองไว้เนี่ยไม่ได้ เขาก็บอกต่อไปว่ากฎหมายก็เขียนบอกต่อไปว่า นะเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยหรือผู้ออกคำสั่งเนี่ย รวมทั้งผู้บัญชาผู้ออกคำสั่งเนี่ยมีเวลารวมกันนะครับไม่เกิน90วัน จะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จ ถ้าไม่แล้วเสร็จเนี่ยภายใน90วันนั้นเนี่ยนะครับไม่แล้วเสร็จเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็เอาคดีมาฟ้องต่อศาลได้ นะครับก็ถือว่าได้ดำเนินการตามขั้นตอนไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะนำเรียนนะครับในเป็นประการที่4นะครับ ประการที่เป็นประการถัดมาเนี่ยนะครับคือเรื่องของอายุความ นะครับการฟ้องคดีต่อศาลปกครองเนี่ยนะครับ ประเด็นเรื่องอายุความก็เป็นเรื่องสำคัญครับอายุความฟ้องคดี นะครับ ในการฟ้องคดี ให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองหรือในข้อหาที่1ที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย นะครับ นะพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองเนี่ยบอกไว้ว่า จะต้องฟ้องภายใน90วัน นับแต่วันที่รู้เหตุแห่งการฟ้องคดี หรือ นับแต่วันที่ได้รับแจ้งจากหน่วยงานคือหมายความว่า ถ้าเราได้อุทธรณ์ไปนะครับเมื่อกี้พูดถึงแล้วว่าจะต้องอุทธรณ์ต่อผู้ออกคำสั่งถ้า ได้อุทธรณ์ไปแล้วผู้ออกคำสั่งแจ้งมาแล้วเนี่ย เราก็ สามารถจะฟ้องคดีได้เลยหรือ ภายใน90วัน นับแต่วันที่ครบกำหนด นะครับ ที่ ผู้ออกคำสั่งหรือผู้บัญชาผู้ออกคำสั่งเนี่ยจะต้องแจ้งผลการอุทธรณ์ ให้ผู้ฟ้องคดีทราบแต่ไม่ได้แจ้งมาเนี่ย พอพ้น90วันแล้วเนี่ยเราก็มาฟ้องคดีได้ครับก็ถือว่าพ้นเวลาแล้วมาฟ้องคดีได้ แล้วก็ต้องฟ้องนับจากนั้นไปอีก90วันเรามีสิทธิ์จะใช้เวลา90วันในการฟ้องคดีได้อันนี้ก็เป็นส่วนเรื่องอายุความฟ้องคดีในเรื่องการฟ้องคดีที่เกี่ยวกับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองโดยเฉพาะอย่างกรณีนี้นะครับ สำหรับการฟ้องคดี ที่เกี่ยวกับการ ฟ้องว่าละเมิด และก็ฟ้อง ขอให้ศาลเนี่ย สั่งให้ หน่วยงานหรือกรมที่ดินเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับอันนี้ต้องฟ้องภายใน1ปีครับ นับแต่วันที่รู้เหตุในการฟ้องคดี นะครับความจริงกฎหมายเขียนต่อไปว่าแต่ทั้งนี้ก็ต้องไม่เกิน10ปี นับแต่มีเหตุนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้ฟ้องก็จะต้อง ไปฟ้องในอายุความคือภายใน1ปี นะครับถ้าเกินไปจากนั้นก็จะเป็นปัญหาโต้แย้งซึ่งปัญหาอายุความก็เป็นปัญหาก็เรียกว่าเป็นปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยนะครับศาลถ้าเกินแล้วศาลก็ จะรับไว้ไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องอายุความฟ้องคดี อีกประเด็นหนึ่ง ที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือเรื่องค่าธรรมเนียมศาล ปกติการฟ้องคดีต่อศาลปกครองเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ <coughs> ประชาชนเนี่ยก็สามารถจะไปยื่นฟ้องได้เลย หมายถึงว่าถ้าเป็นคดีโดยทั่วไปเช่นคดีฟ้องว่า กระทำไม่ชอบ สั่งให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองหรือสั่งให้ระงับการกระทำอย่างนี้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม นะ จะต้องเสียค่าธรรมเนียมเฉพาะ กรณีที่ฟ้องแล้วขอให้ศาลสั่งให้ใช้สตังค์ให้ใช้เงินเนี่ยครับกรณีนี้เนี่ย ขอให้ศาลสั่งว่าให้ใช้สิ่งไหนค่าทดแทน จากการที่กรมที่ดินเนี่ยเพิกถอนโฉนดเนี่ยนะครับแล้วก็ขอให้ใช้จะใช้เช่น1ล้าน2ล้าน3ล้าน10ล้านเนี่ยนะครับ นะท่านจะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาล นะค่าธรรมเนียมศาลก็มี กำหนดไว้ชัดเจนอันนี้ก็ เดี๋ยวท่านตอนท่านฟ้องท่านไปถามเจ้าหน้าที่ได้ นะครับต้องเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ นะครับแต่ค่าธรรมเนียมนี้ศาลจะคืนให้นะครับ นะถ้าท่านชนะคดีเนี่ย ศาลจะคืนค่าธรรมเนียมที่เก็บไว้ นะก็คือท่านชนะคดีเช่นท่านเรียกร้องไป10ล้านศาลให้8ล้าน ก็จะคืน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่ชนะ8ล้านคืนเท่าไหร่ นะแต่ชนะทั้งหมด10ล้านก็คืนทั้งหมด 100% อันนี้ศาลก็เรื่องค่าธรรมเนียม นะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าการฟ้องคดีต่อศาลปกครองก็ไม่ได้ยุ่งยากครับค่าธรรมเนียมก็จะคืนให้ แล้วท่านก็ไม่จำเป็นต้องมีทนายด้วยนะครับ อย่างที่ได้เคยคุยมาแล้วในระบบของศาลปกครอง ไม่จำเป็นต้องมีทนายครับท่านก็ไปฟ้องเองได้ ประเด็นถัดมาที่ผมคิดว่าก็สำคัญเหมือนกันว่า เพื่อให้ท่านเห็นภาพว่า แล้ว เมื่อท่านฟ้องไปแล้วเนี่ย นะกระบวนการวินิจฉัยของศาลเนี่ยศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไร นะเพราะกรณีนี้เนี่ย นะอย่างที่ผมฟังมาเนี่ยก็มีเพื่อนที่มาสอบถามเนี่ยก็บอกว่าญาติเขาเนี่ยน้องสาวหรือพี่สาวผมจำไม่ได้เขาบอกเขาซื้อไว้ นะหมู่บ้านของที่ดินของอัลไพน์เนี่ย แล้วก็ได้รับ แจ้งจากกรมที่ดินว่าได้เพิกถอนโฉนดละแล้วก็ขอให้เอาโฉนดไปคืน นะแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามฟังดูนะเหมือนกับว่าไม่เอาไปคืนก็ถือว่าใช้ไม่ได้ละ นะอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะประเด็นก็คือว่า เมื่อท่านฟ้องในสองข้อหาเนี่ยศาลจะ มีกระบวนการพิจารณาวินิจฉัยอย่างไร ผมก็ต้องเรียนว่าในเรื่องนี้เมื่อท่านฟ้องในข้อหาแรกเนี่ยว่า ฟ้องว่า มีการกระทำไม่ชอบเนื่องจากออกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะแน่นอนสุดๆผู้ฟ้องก็ต้องฟ้องว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลก็ต้องไปไต่สวนว่า นะไปไต่สวนข้อเท็จจริงนะทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเนี่ยว่าไอ้การดำเนินการเพิกถอนโฉนดที่ดินเนี่ย ของกรมที่ดินเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับเพราะว่าโฉนดที่ดิน ที่ผู้ฟ้องคดีได้รับมาเนี่ยก็ได้รับมาโดยชอบ นะมีการซื้อจ่ายเงินให้กับบริษัทจัดสรร นะครับและเป็นการซื้อทั้งที่ดินแล้วก็บ้านด้วย นะศาลก็ต้องไปไต่สวนว่า นะไอ้การเพิกถอนนี้ชอบไหม ซึ่งการเพิกถอนนี้ชอบไหมหรือไม่เนี่ยนะครับมันก็ต้องไปดูต่อไปว่า นะศาลฝ่ายกรมที่ดินอาจจะโต้แย้งว่าโอ้ โฉนดตัวเนี้ยในออกครั้งแรกเนี่ยมันออกมาไม่ชอบ นะเพราะเหตุผลอย่างนี้1 1 2 3 4มีข้อเท็จจริง1 2 3 4ศาลก็จะเข้าไปดู นะสมมติว่าเกิดฟังไปในทางโต้แย้งของ ฝ่ายกรมที่ดินว่าไอ้การออกโฉนดครั้งแรกนี่ไม่ชอบ เนื่องจากเป็นที่ดินธรณีสงฆ์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะ ถามว่าถ้าอย่างเงี้ย เท่ากับผู้ฟ้อง จะโต้แย้งอะไรไหมหรือไม่ได้ไหม ในกรณีก็เป็นเฉพาะ ข้อหาแรก นะครับข้อหาแรก นะว่าไอ้การเพิกถอนเนี่ย นะไอ้ครั้งแรกเนี่ยโฉนดที่ออกมาไม่ชอบเนี่ย นะครับ แล้วก็กรมที่ดินเขาก็มีกฎหมายว่าถ้าเคยออกโฉนดไม่ชอบแล้วเนี่ย เขาก็มีอำนาจที่จะเพิกถอนได้ หรือแม้แต่พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย ก็มีบทกฎหมายเขียนไว้ว่าไอ้คำสั่งทางปกครองที่เคยออกไปแล้วเนี่ย นะถ้าต่อมาเห็นว่ามันไม่ชอบก็มีอำนาจที่จะเพิกถอนได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยเขาก็มีบทกฎหมายเขียนไว้เลยนะครับว่า เพราะคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย นะครับ แม้ว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐ นะ ผู้ออกคำสั่งเองหรือ ผู้มีอำนาจเหนือกว่านั้นเนี่ยที่มีอำนาจ สั่งเพิกถอนได้ก็ตาม แต่การเพิกถอนนั้นก็จะต้อง คำนึงถึง ความสุจริตหรือการคงอยู่ของคำสั่งนั้น นะครับ ก็ต้องคำนึงด้วย นะก็ต้องคำนึงด้วย หมายความว่าถ้าในกรณีเช่นนี้เนี่ยข้อเท็จจริงมันฟังได้ชัดเจนว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาซื้อ ที่ดินและบ้านจัดสรรมาเนี่ย ด้วยความสุจริต นะ ด้วยคาดหวังว่า บ้านหลังนั้นที่ดินผืนนั้นเนี่ยเขาจะได้อยู่ต่อๆไปเป็นทรัพย์สินของเขา นะครับเพราะฉะนั้น แม้ นะครับไอ้โฉนดที่เคยออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ แน่นอนที่สุดว่า ศาลอาจจะบอกว่าการเพิกถอนครั้งนี้มันชอบนะเพราะมันมีกฎหมายเขียนนะว่าถ้าไอ้ที่ออกไปก่อนหน้านั้นมันไม่ชอบเนี่ยก็เพิกถอนได้ แต่กฎหมายอย่างที่ผมเรียนแล้วว่า พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการปกครองบอกว่า มีอำนาจเพิกถอนได้ก็จริงแต่ ต้องคำนึงแล้วก็จะต้อง เยียวยา นะครับเยียวยา ให้กับผู้ที่ เขาได้มาโดยสุจริต นะครับแล้วก็ คาดหมายว่า จะได้ประโยชน์ นะครับ จาก คำสั่งทางปกครองหรือโฉนดที่ดินตัวนั้นเนี่ย นะครับ ต่อเนื่องต่อไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ศาลต้องวินิจฉัยครับถ้าศาลวินิจฉัยว่าเอาละ การเพิกถอนชอบ เพราะเนื่องจากโฉนดเก่ามันไม่ชอบ ศาลก็จะพิจารณาต่อไปว่า ในกรณีเช่นนี้ ยังถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีไหม นะเช่นศาลอาจจะบอกว่ากรณีเช่นนี้ไอ้การที่โฉนด ฉบับแรกที่ออกมาเนี่ยมันไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ใช่ความผิดของผู้ฟ้องคดี มันเป็นเรื่องที่ เจ้าหน้าที่ นะครับของหน่วยงานของรัฐกรมที่ดินเองเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำไม่ชอบหรือเปล่า นะซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกรมที่ดินจะต้องไปไล่เบี้ยเอากับเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินเอง นะครับถ้าศาลเห็นอย่างนั้นนะครับนะซึ่งแนวทางในอดีตมันเป็นลักษณะนั้นแต่หมายความว่า ก็ขึ้นอยู่กับกรณีนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลแล้วครับท่านจะวินิจฉัยหมายความว่าศาลก็จะวินิจฉัยต่อไปว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ย นะครับกรณีนี้ เมื่อ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ซื้อ โฉนดที่ดินซื้อที่ดินมาโดยสุจริตโดยชอบด้วยกฎหมายและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิด นะครับนะหรือฉ้อฉลที่เกิดขึ้น นะกระทำผิดหรือฉ้อฉลหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จากการออกโฉนด ที่ไม่ชอบในครั้งแรก นะศาลก็อาจจะสั่ง นะอาจจะมีคำสั่งให้ชดใช้ นะตามที่เสียหายจริงและตามที่เห็นว่าเหมาะสมตามที่เป็นธรรม นะครับอันนี้ก็ผมก็คิดว่า ในเรื่องนี้ก็อยากจะเรียนว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับ ก็ควร ขณะนี้ก็ถือว่าใครที่ได้รับความเดือดร้อนก็ไปฟ้องศาล นะครับอย่าทิ้งไว้นะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาอายุความนะครับก็ไปฟ้องศาล แล้วก็ไม่ต้องมีทนายก็ได้ท่านก็ไปศาลปกครองเขาก็จะมีทุกศาลนะครับหรือถ้าศาลปกครองกลางนี่เขาก็จะมี ห้องสำหรับให้การช่วยเหลือผู้ฟ้องคดี หมายความว่าให้ข้อแนะนำในการเขียนในข้อกฎหมายต่างๆนะครับแต่ในส่วนของการใช้ดุลพินิจวินิจฉัยก็เป็นเรื่องที่ศาลจะดูอีกที นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำเรียนว่า กรณีนี้ นะแล้วก็กรณีอื่นๆครับทุกกรณีที่กรมที่ดิน มีคำสั่งเพิกถอนออกการออกโฉนดเนี่ยไม่เฉพาะที่ดินอัลไพน์เนี่ยนะครับ จะเป็นที่ดินก่อนหญิงเขากระโดงก็คล้ายคลึงกัน นะครับก็ประชาชนก็มีสิทธิ์ลักษณะนี้ นะแล้วก็ศาลจะเป็นผู้ไต่สวน นะถ้าไต่สวนชัดเจนแล้วว่านะครับ ซื้อมาโดยสุจริต นะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วน นะครับในการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ไม่ชอบในการออกโฉนดครั้งแรกเนี่ย นะครับ นะศาลก็ ท่านก็จะมีดุลพินิจแหละครับ นะว่า สมควรจะต้อง เยียวยาชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ให้กับผู้ฟ้องคดีมากน้อยเพียงไรตามที่เป็นธรรม นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูต่อไปนะครับแต่โดยสรุปวันนี้ก็ สรุปว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปฟ้องได้ครับ2ข้อหา นะหรือถ้าเกิดว่าในข้อหาแรกถ้าท่านจะไม่ฟ้องนะคือหมายความมันอาจจะเป็นปัญหาอายุความหรือเป็นปัญหา อื่นๆก็ตามเนี่ยนะ ข้อหาที่2ก็ฟ้องได้ครับ นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ผมเรียนแล้วว่าถ้า ยังทุกอย่างยังอยู่ในกรอบเวลานะครับที่จะสามารถที่จะโต้แย้งในเรื่องคำสั่งที่เพิกถอนได้ นะครับเมื่อไปโต้แย้งแล้วก็มาดำเนินกระบวนการฟ้องทั้งสองข้อหาได้ครับ ผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าถ้าอย่างนี้นะ ถ้าโฉนดที่ดินอันนี้อย่างกรณีอัลไพน์เนี่ย ฟังดูเหมือนกับว่า จะมีข้อยุติว่ามันเป็นที่ดินธรณีสงฆ์เนี่ยแล้วทำไม ยังจะต้องมาชดใช้กันอีกเนี่ย ก็อย่างที่เรียนครับว่า ถ้าศาลสั่งให้ นะครับกรมที่ดินเนี่ยชดใช้กับผู้ฟ้องคดีไป นะครับกรมที่ดินก็ สามารถที่จะไปไล่เบี้ยกับผู้เกี่ยวข้อง ไปไล่เบี้ยกับใครได้บ้างครับ นะครับมันมีพระบัญญัติ ว่าด้วยการละเมิด นะของเจ้าหน้าที่ นะครับเพราะฉะนั้นมันมีกฎหมายอยู่แล้วครับ นะถ้ากรณีเนี้ยไอการละเมิดครั้งเนี้ยที่ทำให้รัฐ นะคือกรมที่ดินก็ถือเป็นรัฐนะ ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกับบุคคลภายนอกไปเนี่ย นะก็มีกฎหมายวางไว้แล้วว่าจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไรต้องมีการตั้งคณะกรรมการไปสอบสวนว่าไอ้ความบกพร่องครั้งแรกมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เกิดมาเพราะเหตุใดใครเกี่ยวข้องบ้างและใครควรจะต้องรับผิดชอบนะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยก็ต้องทำครับ นะอันนี้ก็คงจะผมคิดว่าประเด็นนั้นคงจะมาคุยกันในครั้งหน้าเพราะจะมีประเด็นมิติที่เกี่ยวเนื่องกับว่า พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดเนี่ย นะจะทำอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพนะครับวันนี้ผมคิดว่าก็ได้คำตอบแล้วว่า กรณีที่กรมที่ดินมีคำสั่งเพิกถอนการออกโฉนดที่ดิน ที่ดินอัลไพน์เนี่ย นะ ประชาชนที่เกี่ยวข้องจะสามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้อย่างไรบ้าง วันนี้ก็คงจะจบไปเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ